ส่องเต็มๆ เวียร์ จูงมือภรรยาออกอีเวนต์ครั้งแรก แฟนๆ แห่โฟกัสท้องวิกกี้ เปิดบรรยากาศเต็มๆ เมื่อพระเอกคนดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงแขนคุณภรรยา วิกกี้ พีมนต์ญา ออกอีเวนต์ใหญ่กลางกรุง เป็นครั้งแรกหลังเข้าพิธีวิวาห์ในงานอีเวนต์ใหญ่กลางกรุง Netflix ทีไทยทีมัน ที่ยกขบวน หก คอนเทนต์ไทยส่งตรงจากผู้กำกับและทัพนักแสดงมากฝีมือจัดเต็มภาพยนตร์ซีรีส์คุณภาพ โดยคนไทย ซึ่งหนุ่มเวียร์เป็นหนึ่งในนักแสดงของโปรเจกต์นี้ ซึ่งคุณภรรยาสาวอย่างวิกกี้ พีมนต์ญาที่กำลังตั้งท้องนั้นเป็นจุดสนใจจากแฟนๆและช่างภาพสื่อมวลชน โดยวิกกี้มาแบบจัดเต็มหน้าผมและสวมชุดเดรสสีดำยาวแอบโชว์หน้าท้องให้เห็นครรภ์ที่กำลังโตอีกด้วย ซึ่งตลอดการเดินเข้างานทางด้านหนุ่มเวียร์ก็ดูแลภรรยาเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นซีนที่เรียกแสงแฟลชไปได้ไม่น้อยเลยละจ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ